ผมไม่คิดเหมือนกันว่าจากเด็กที่แบบถ่ายคลิปไปวันๆนะทุกคน วันนี้สามารถมีเงินขนาดนี้แล้วก็ซื้อทองให้แม่ได้ทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีเท่าไหร่นะครับอ่ะล้วงล้วง
มีอะไรกบหรือเปล่า อะไรอ่ะ
ล้วงล้วงฮะทุกคน
อื
พอไหมแค่นี้
ม นี่เหรอ
นี่ Hi guys, welcome to Fizart VLOG นะฮะ โอเคทุกคน หลังจากที่ผมไปเซอร์ไพรส์คนแปลกหน้ามาสักพักหนึ่งนะฮะทุกคน ก็รู้สึกว่าอยากจะลองกลับมาเซอร์ไพรส์คนรู้จักบ้างนะฮะ ซึ่งไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะฮะ ก็คือแม่ของผมทุกคน ใช่ฮะทุกคน ผมจะไปเซอร์ไพรส์แม่นะฮะวันนี้ โดยรอบนี้นะฮะผมจะเซอร์ไพรส์ทองนะฮะทุกคนนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่บาททุกคนนะ อาจจะ คือผมก็ไม่แน่ใจแต่งบผมมีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ทุกคนนะ แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์แม่กันทุกคน ซึ่งผมไม่รู้นะฮะความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกคน เรื่องเรื่องสร้อยเรื่องแหวนอะไรเนี่ยผมไม่รู้ไง ฉะนั้นผมต้องมีตัวช่วยนะ เดี๋ยวจะไปขอความช่วยเหลือจากพี่สาวผมหน่อยแล้วกัน โอเคมา ไปช่วยยัดหน่อยเลย จะไปซื้อทองให้มิง ไปซื้อทองให้มิง ตอนนี้เลย มีงบสองหมื่นพอไหมโอเคไป โอเคทุกคน ตอนนี้นะฮะผมมาอยู่ที่ร้านทองแล้วทุกคนนี่ด้านหลังผม ใช่ คือตื่นเต้นมากๆทุกคน เดี๋ยวผมจะให้พี่สาวผมเป็นคนจัดการอะไรกันนะ คือผมอ่ะก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้ทุกคน ใช่ เรียกว่าไม่มีเลยก็ได้ แล้วก็พี่สาวผมมาช่วย นี่ปล่อยให้เขาจัดการนะฮะเรื่องนี้ผมผมไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารอจ่ายตังค์อย่างเดียวนะ
แบบนี้ก็สวยนะ
ผมไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดี
แม่ว่าก็ชอบเหมือนกันแบบนี้
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ติดตามผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะฮะทุกคน ผมไม่คิดเหมือนกันว่าจากเด็กที่แบบถ่ายคลิปไปวันๆนะทุกคน วันนี้สามารถมีเงินขนาดนี้แล้วก็ซื้อทองให้แม่ได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนก็สู้ๆกับงานนะฮะอะไรครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนับก็ได้ครับ นี่ฮะทุกคนที่ผมไปซื้อมาแหวนแล้วก็สร้อยนะฮะทุกคนใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้แม่กันนะฮะทุกคนแล้วก็ไปดูปฏิกิริยาของแม่กันว่าจะเป็นยังไงคือผมไม่มีแผนนะฮะว่าผมจะเซอร์ไพรส์ยังไงคือผมก็ต้องรอโอกาสคือถ้าผมเห็นว่าโอกาสได้ปุ๊บโอเคผมก็จะไปเซอร์ไพรส์เลย โอเคทุกคนหลังจากเมื่อคืนนะฮะทุกคนผมไม่สามารถจะเซอร์ไพรส์แม่ได้ทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบยุ่งๆแล้วก็มันไม่มีโอกาสทุกคนก็เลยมาเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะฮะนี่คือวันใหม่ทุกคนนะใช่เอ่อทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมยังใส่เสื้อตัวเดิมนะฮะทุกคนใช่ก็เพราะว่าเอ่อ ผมจับโปรโมทไงทุกคนมันเป็นเสื้อของผมเองอะทุกคนนี่ดูมันเป็น Fizart VLOG ด้านหลังนี่ไงผมก็เลยแบบใส่เสื้อนี้ไปทำคลิปแล้วกันเออมันมีเสื้ออีกตัวหนึ่งนี่หว่าเป็นอีกสีหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อแล้วกันเพื่อความสบายใจเดี๋ยวคนหาว่าผม ไม่อาบน้ำ <laughs> โอเค โอเคเป็นไงบ้างผมเองก็ไม่ใช่ว่ามีเงินมากมายทุกคนนะเราก็มีนิดหน่อยแต่เราก็ให้แม่ได้ทุกคนนะสำหรับผมอะผมคิดว่าเงินอะถ้าเราไม่ตายเราก็หาใหม่ได้ตลอดผมก็เลยแบบโอเคผมมีผมก็ให้แม่ คือถ้าเราอยากจะให้แม่จริงๆนะเราไม่จำเป็นต้องรอวันที่เรามีเงินแสนเงินล้านเว้ยวันนี้เรามีแค่นี้เราก็ให้แค่นี้ก่อนก็ได้บางคนอาจจะคิดว่าแค่ สองหมื่น บาททุกคนมันน้อยมากๆนะแต่ผมจะบอกว่าผมรู้สึกภูมิใจมากๆเพราะว่านี่คือเงินที่เยอะมากๆสำหรับผมนะคือผมอายุแค่สิบแปดปีแล้วเงินนี้เป็นเงินที่ผมหาด้วยตัวเองอะบางคนอาจจะอาจจะหาได้เยอะกว่านี้แต่นี่คือสำหรับผมใช่ผมก็เลยมีความสุขมากๆนะครับ คือวันนี้นะผมจะมาสัมภาษณ์แม่ผมนะฮะว่ารู้สึกยังไงบ้างครับหนึ่งปีแล้วที่ผมทำ
อะไร
YouTube แบบจริงจังฮะแบบความรู้สึกอะ
อืมเองก็รู้สึกภูมิใจที่ว่า fizart เขาตั้งใจทำงานนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่แกชอบใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ ยอดคนดูเพิ่มเพิ่มขึ้นอ่ะ
อ่าอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์
ใช่ป่ะอัลฮัมดุลิลละห์คือยอดขึ้นสูงขึ้นตลอดอ่ะ คือคนก็เริ่มรู้จักเยอะเวลาไปไหนๆก็ส่วนไหนเขาก็จะทักก็ขอถ่ายรูปด้วยแม่ก็อาย
<laughs> ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ก็มีบ้างนะ
<laughs>
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทักทายแล้วก็จำกันได้นะครับผมจำได้ว่าหกเดือนก่อนหน้าเนี่ย เป็นช่วงที่แม่ผมซื้อโน้ตบุ๊กนี้ให้ผม คือก่อนหน้านั้นอ่ะคือผมไม่มีโน้ตบุ๊กผมไม่มีอุปกรณ์ไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยทุกคนคือมันลำบากมากผมทำกับมือถือเครื่องเดียวอ่ะแต่หลังจาก นั้นอ่ะก็คือแม่ผมก็ซื้อให้ให้ผมทำตามความฝันเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทุกคนนี่แม่ผมเซอร์ไพรส์ผมวันนั้นหกเดือนที่แล้วทุกคนไปดูคลิปได้ทุกคนมีคลิปอยู่เอาดีๆอ่ะ
นี่มัน
โน้ตบุ๊กเหมือนนี่
ของใคร
ของใครนี่มิรู้ไหมหลังจากวันนั้นอ่ะ ที่ผมได้โน้ตบุ๊กจากแม่ผมตั้งใจทำงานมากๆเลยนะทำตั้งใจที่แบบ ทำ YouTube อย่างจริงจังแล้วก็ จนมาวันเนี้ย ผมรู้สึกว่า ผมประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วอะผมเริ่มมีเงินเข้าระดับหนึ่งแล้วและผมก็มีสิ่งนี้อยากจะให้แม่ทุกคน นี่
อะไรล่ะ
อยากจะให้โน้ตบุ๊กแม่คืน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมจะให้แม่ผมล้วงทุกคนนะว่าด้านในนี้มีอะไรทุกคนนี่คือโน้ตบุ๊กนะฮะที่แม่ผมซื้อให้ทุกคนใช่เดี๋ยวปิดก่อน
อะไรล่ะ
ของที่ผมจะให้นะครับอยู่ฝั่งนี้ทุกคน
อะไรล่ะเนี่ย
นี่ นี่ ล้วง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 
อะไรไม่เอากลัวมีสัตว์ประหลาด
หลับตาหลับตา หลับตาล้วง
ไม่เอาดูก่อน
ถ้ามีสัตว์ประหลาดมันก็ตายเลยหายใจไม่ออกล้วง
อะไรอ่ะ
ล้วงห้ามดู
ดูช่องไหนช่องไหนช่อง
ช่องไหนช่องไหนก็ได้ล้วงล้วง ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ อ่ะล้วงล้วง
แกนี่เล่นแปลกๆประจำเลย
ล้วงล้วง
เอ้ยระเบิดเอ้ย
<laughs> ไม่มีระเบิด
อะไรอ่ะ
ล้วงอ่านี่เมานี่เมาอ่าล้วงล้วง ช่องด้านล่างช่องด้านล่าง
อะไรอ่ะ
ล้วงให้ลึกเลย
มีอะไรกบหรือเปล่า อะไรอ่ะ
ล้วงล้วงฮะทุกคนนี่คือของที่ผมจะให้แม่ทุกคน นี่
อะไรของแกอ่ะ
นี่ ให้แม่ทุกคน ไปซื้อมา
ว้าว
นี่ ทำไมไม่เอาอ่ะผมตั้งใจจะให้แม่ชอบไหม
น่า มันไม่บอกก่อนน่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้ซื้ออันใหญ่กว่านี้มันเล็กเกิน
เมื่อวานกะเป็นคนไปซื้อให้
กะไหน
กะนี่นี่ทุกคนรู้หมดแล้วนี่
รอจริงเหรอ
เขาไม่ได้บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอ ไม่รู้จริง ชอบเซอร์ไพรส์
อ่า พอไหม พอไหม พอไหมแค่นี้
นี่เหรอ
นี่
เก็บบ้านแล้วใจเก็บ
นี่คือใหญ่กว่าทุกคนนี่ดู
นี่อะไรล่ะ
ก็ดูเลย แม่บอกว่าแม่อยากได้วงนี้แม่บอกกับพี่สาวผมพี่สาวผมก็เลยให้ให้เลือกวงนี้
ไม่อยากได้แล้วทองอยากได้รถมอเตอร์ไซค์
อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ต่อเดี๋ยวไว้รอบหน้ารอบหน้านี่
อ่าแล้วแกรู้ได้ไงว่าใส่เบอร์เท่าไหร่อะไรยังไง
ก็บอกแล้วไงกะไปซื้อเมื่อวาน
อ๋อกะรู้แล้ว
อ๋อ
ตายแล้ว
เบฮังก็รู้กะตอก็รู้
จริงเหรอ
บัสมีก็รู้รู้ทุกคนแล้ว
จริงเหรอ
ในบ้านของปลอมเองอย่าซื้อจากกล่องห้าบาทอ่ะ
เขาดูออก
ดูออกเหรอ
เขาไม่ใช่โง่จริง
อ๋อนี่ดูออกดูออก
ดูสิ
นี่
โอ้ยเงินลูกชายวันไหนจะออก
เมื่อกี้คุยกับพี่นายอยู่เดี๋ยวถ้าเงินเดือนออกจะเอาห้าพันกำลังพูดอยู่
อ๋อกำลังพูดอยู่
ว่า สี่
ออกปุ๊บไปซื้อเลย
มันเรื่องอะไรนี่
ก็ก็อยากจะตอบแทนไงผมจำได้ว่าวันนั้นอ่ะผมไม่มีเงินนะฮะที่จะซื้อกล้องซื้อโน้ตบุ๊กมาทำความฝันอ่ะผมก็ได้แค่ได้แค่ขอแม่แล้วแม่ก็ให้ผมให้ให้ให้อุปกรณ์ให้ให้ผมได้ทำอ่ะแล้ววันนี้ผมก็มีรายได้แล้วผมก็ถึงแม้ว่าแม่ไม่ได้ขอแต่ว่าผมก็อยากจะให้อ่ะทุกคนโอเคกอดกอดโอเคมาก่อนโอ้ยนี่
เรื่อง นะ อันนี้นะ ไม่บอกมั่งเลยพวกนี้
เออ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ที่ว่าซื้อโน้ตบุ๊กก็คือได้คืนแล้วนะคะ
อ๋อได้คืนแล้วนี่โอเคโอเค เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำงานทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะก็อยากให้เราตั้งใจทำงานแล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่องสู้ๆกับงานทุกคนแล้วก็อินชาอัลลอฮ์คุณสามารถทำแบบนี้ได้นะครับแล้วก็วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเพื่อนของผมนะฮะนี่
Hi สวัสดีครับทุกคน
มาจากช่องไหนครับ
ดิงดิงดองครับผม
นี่เข้ามาเป็นตากล้องให้ผมวันนี้ฮะทุกคนทำให้ผมได้ทำสิ่งนี้ไง
ต้องขอบคุณ fizart มากเลยที่มีให้ก็คือให้เกียรติมามาเป็นตากล้องในวันนี้ครับผม
อ๋อ ดีใจมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับแม่ใช่
เช่นกันครับผม
ไปกดติดตามช่องแบ็คเขาได้นะฮะช่องดิงดิงดองทุกคนโอเคไป
บา
เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ย